วัดบึงลัทธิวัน สร้างขึ้นในราว พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมากลายสภาพเป็นวัดร้าง จนกระทั่งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด ได้ดำเนินการจัดซื้อที่ดินบริเวณวัดบึง เพื่อขุดดินนำไปผสมทำปูนซีเมนต์ จึงได้มีการตัดถนนผ่านบริเวณวัดเพื่อความสะดวกในการขนส่ง จึงส่งผลให้การคมนาคมไปมาบริเวณวัดบึงสะดวกมากขึ้น จนกระทั่งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ พระทวีได้ดำเนินการบูรณะวัดขึ้นอีกครั้งโดยให้นามว่าวัดบึง ต่อมาหลวงปู่ชาให้นามตามสภาพแวดล้อมของวัดที่มีต้นตาลอยู่มาก จึงให้เรียกชื่อต่อท้ายว่า วัดบึงลัทธิวัน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศขึ้นเป็นวัดที่มีสงฆ์อยู่ และได้เจริญรุ่งเรืองขึ้น เป็นวัดสำหรับปฏิบัติวิปัสสนา เนื่องจากเป็นสถานที่ร่มรื่นและเงียบสงบ ที่ตั้งวัดบึง วัดบึงตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบหก หมู่ที่ หนึ่ง บ้านช้าง ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขื่อนพระรามหก อำเภอท่าเรือ เป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกในประเทศไทย เริ่มสร้างเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก่อสร้างเสร็จทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เขื่อนนี้สร้างกั้นแม่น้ำป่าสักที่ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตัวเขื่อนมีช่องระบายน้ำทำด้วยบานเหล็ก หก ช่อง กว้างช่องละ สิบสองจุดห้า เมตร มีอายุราวๆ หนึ่งร้อย ปี ร้านดูมันดี อำเภอท่าเรือ แต่เดิมร้านชื่อ ดูมันดิ ต่อมาเจ้าของร้านได้เปลี่ยนเป็นดูมันดี โดยให้ความหมายชื่อร้านว่า ทุกอย่างที่ทำในร้าน ดูมัน และก็ดี ร้านเปิดมาได้ราวๆ สองปี ตั้งอยู่ในตลาดหม่อมเจ้า เป็นร้านกาแฟนั่งชิลเล็กๆ สไตล์วินเทจ บรรยากาศบ้านไม้เก่าๆ ใต้ต้นก้ามปูอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี ถูกออกแบบและตกแต่งด้วยของสะสมเก่าของเจ้าของร้าน ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม ตลาดหม่อมเจ้า มีขึ้นราวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เป็นตลาดในความทรงจำของชาวท่าเรือ ตลาดนัดวันจันทร์มีมานานกว่า สามสิบ ปี ทุกจังหวะของการใช้ชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าคือวัฒนธรรมการใช้ชีวิต จากพ่อแม่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน บางคนเดินทางมาจากเพชรบูรณ์ ออกจากบ้านตีสองมาขายของที่ตลาดหม่อมเจ้านานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เป็นตลาดเล็กๆ สไตล์เก่าๆ น่าเดินมากค่ะ สะพานจักรี เป็นสะพานชื่อพระราชทานแห่งแรกในเส้นทางรถไฟสายเหนือ เดิมตัวสะพานมีโครงสร้างเป็นแบบหลังอูฐ รองรับทางรถไฟขนาดความกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร อยู่ใกล้สถานีรถไฟท่าเรือ สร้างในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซ่อมสร้างเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สะพานจักรีถูกระเบิดทิ้งทำลายในสงครามโลกครั้งที่สอง การซ่อมสร้างสะพานใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น พร้อมกันทุกสายที่เกิดความเสียหาย และแทบทุกสะพานได้เปลี่ยนรูปร่างไปจากเดิม สะพานจักรีก็เช่นกัน จากโครงสร้างเหล็กรูปโค้งได้ถูกเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแบบที่คุ้นตาในปัจจุบัน เปิดใช้งานให้รถไฟวิ่งผ่านในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สะพานจักรีได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักของรถไฟที่นับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้น โดยยังคงรูปร่างแบบเดิมไม่ผิดเพี้ยน และข้างๆกันนั้นเป็นสะพานใหม่ที่สร้างขนานกันเพื่อให้รถไฟวิ่งสวนทางกันได้